คุณผู้ชมก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นรูปโปรไฟล์ใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ อรุณสวัสดิ์ครับ คุณผู้ใช้มือถือชาว OPPO ทุกท่านนะครับผมใน ColorOS7 นะครับมันมีฟีเจอร์ตั้งค่าใส่รูปให้กับรายชื่อเบอร์โทรของเรานะครับเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆครับซึ่งมันจะช่วยให้เราเนี่ยเวลามีการโทรเข้าโทรออกเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าใครโทรเข้ามานะครับเพราะว่ามันจะโชว์รูปโปรไฟล์ให้เราดูแบบเต็มๆเลยครับผมส่วนวิธีการตั้งค่านั้นก็ไม่ยากเลยครับมาลองทำตามนายตึงหนืดกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปเลือกรูปที่เราต้องการใส่ในรายชื่อเบอร์โทรนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ นายตึงหนืดเอาเป็นรูปนี้นะครับปึ๊บ หลังจากที่เราเลือกรูปกันแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมาสังเกตเมนูเพิ่มเติม2จุดตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับเราจะเห็นว่ามันมีเมนูนี้เพิ่มเข้ามาครับก็คือตั้งเป็นรูปตัวแทนของผู้ติดต่อนั่นเองนะครับ ให้เราเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นนะครับพอเราเลือกเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมาที่หน้ารายชื่อนะครับให้เราเลือกรายชื่อที่เราต้องการตั้งครับตรงนี้ผมจะตั้งเป็นเบอร์ของนายตึงหนืดนะครับ จากนั้นเราก็เลือกเบอร์ที่เราต้องการตั้งไปเลยปึ๊บ พอเราเลือกเบอร์เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมาที่หน้าในการปรับแต่งนะครับว่าเราจะใส่ประมาณไหนนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถปรับขยายกรอบได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากที่เราปรับขอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมาคลิกที่เสร็จแล้วตรงมุมขวาบนนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวออกไปดูในรายชื่อเบอร์โทรกันครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าในรายชื่อเบอร์โทรของนายตึงหนืดเนี่ยมันจะแสดงตัวอย่างโปรไฟล์แบบนี้ก็คือมีรูปให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวลองกดโทรกัน ปึ๊บ โทรออก คุณผู้ชมก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันเป็นรูปโปรไฟล์ใหญ่ๆเลยใช่ไหมครับ มันทำให้เราสะดวกมากนะครับไม่ว่าจะเวลาที่เพื่อนเราโทรเข้าเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเป็นรูปนายตึงหนืดโทรมาคุณผู้ชมก็ลองนำไปตั้งค่ากันดูนะครับนายตึงหนืดเชื่อว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเข้าไปเลือกรูปนะครับแล้วก็เอามาตั้งค่าใส่ในรายชื่อเบอร์โทรแบบนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องของนายตึงหนืดอีกเช่นเคยนะครับนายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย